การแข่งขันกีฬาเทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แข่งขันที่ลานอเนกประสงค์การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ มีนักกีฬามากกว่า หนึ่งร้อย คนจาก สามสิบ จังหวัด แข่งขันกัน ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยเดี่ยวชาย เดี่ยวหญิง คู่ชาย คู่หญิง แล้วก็คู่ผสมค่ะ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นการแข่งขันวันที่ สอง แล้วก็ยังคงอยู่ในรอบแบ่งสายค่ะ ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ประเภทคู่หญิง เป็นการแย่งแชมป์กลุ่มสาย เอ ค่ะ ของ สอง ทีมที่ใช้บริการผู้เล่นดีกรีนักกีฬาทีมชาติทั้งนั้นเลย ระหว่างราชนาวีค่ะ ที่มีวันธิกาอินนุกับจริยาศรีสวัสดิ์นะคะ มาพบกับตำรวจหนุมานทีม เอ ค่ะ ที่ส่งสุดารัตน์ทองโคตรกับอาริยาหอมดี ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เอาชนะคู่แข่งมาได้ทีมละ สอง นัดทั้งคู่เลย มาเริ่มที่เซตแรกค่ะ เป็นราชนาวีที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นกว่าค่ะ เสียแต้มยากแล้วก็ตั้งรับการโจมตีของตำรวจได้อย่างดีเยี่ยมเลย ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปก่อน สิบสองต่อเก้า ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซตค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ เป็นจริยาศรีสวัสดิ์ตัวฟาดคนเก่งของราชนาวีค่ะ ที่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือขวา หลังจากนั้นเนี่ยเกมรุกของผู้นำก็ไม่ได้ดุดันเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะเป็นฝั่งของตำรวจนะคะ ที่ฮึดกลับมาเอาชนะได้ สอง เซตรวด ด้วยสกอร์ สิบสองต่อแปด แล้วก็ สิบสอง ต่อเจ็ด ค่ะ ทำให้จบการแข่งขันค่ะ เป็นตำรวจหนุมานทีม เอ ที่สามารถเอาชนะราชนาวีไป สองต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ เก้าต่อสิบสอง สิบสองต่อแปด แล้วก็ สิบสองต่อเจ็ด ส่งผลให้ทีมตำรวจหนุมานทีม เอ ค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบ สอง ต่อไปในฐานะแชมป์สาย ส่วนราชนาวีค่ะ ก็ยังผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะทีมอันดับที่สองค่ะ